ใช่ ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทานร้านรอยฮานที่ถูกต้องนะคะ ก็คือมาถึงเนี่ยเราต้องจดเมนูก่อน ก่อนที่จะจดนะคะ อ่านเมนูก่อนนะคะ อ่านเมนูก่อนแล้วก็หลังจากที่เราจดเสร็จแล้วเราก็เสียบกระดาษลงไปลึกๆนะคะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมาก แล้วก็พอเขาเรียกชื่อใครแล้วก็ไปรับเมนูตามที่เรียกชื่อนะคะ ตอนนี้เรียกชื่อนิกแล้ว เดี๋ยวเดินไปเอาเมนูก่อน แอบถ่ายเอานะ แอบถ่าย ของนิกนะคะ โอเคค่ะ สแกนนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอเมนูสุดท้ายเนาะ ก็หยิบมาที่เครื่องปรุงนะคะ ถ้าเพื่อนใครยังไม่มาก็หยิบมาวางโต๊ะก่อนนะคะ ให้เพื่อนมาปรุงเอง ตามมาที่เครื่องปรุงเลยค่ะ สำคัญสุดนะคะ อย่าลืมชิมก่อนปรุง โคตรอร่อยร้านนี้บอกเลย ค่ะ
สองร้อยยี่สิบ
ค่ะป้า สองร้อยยี่สิบนะคะป้า
สองสองศูนย์
จ้ะสองสองศูนย์ เรียบร้อยค่ะ จ่ายตังค์เสร็จแล้วนะคะ เดินมาปรุงเหมือนเดิมค่ะ ตามชอบเลยปรุง เครื่องปรุงมีอยู่จุดเดียวนะคะของร้าน ก็ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่เลยค่ะ มีเครื่องปรุงก็ทั่วไปค่ะ แต่ว่าพริกของที่ร้านรอยฮานเนี่ยหอมมาก คือแบบพริกขั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหอมมาก มีพริกส้ม นะคะ ตามแบบฉบับคนเหนือก็คือภาคเหนือเรามันจะต้องมีพริกส้มแบบนี้เนาะ ก็นี่ก็ใส่ไปด้วยนะคะ ไม่รู้ใส่ไปทำไมรสชาติไหนยังไม่รู้เลยแต่ว่าก็ใส่ ก็ปรุงประมาณนี้แล้วก็ ตะเกียบ ช้อน ช้อนส้อม บริการตัวเอง น้ำผักก็บริการตัวเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ยกมาที่โต๊ะค่ะ ยกมาที่โต๊ะนะคะ นั่งทานแบบมีมารยาทเงียบๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการทานร้านรอยฮานง่ายมากค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งขับรถเข้ามาหาที่จอดรถ ขั้นตอนที่สองเลี้ยวเข้ามานะคะ อ่านเมนูก่อนค่ะ นะคะ อ่านให้ครบนะคะ เมนูแล้วก็จดครั้งเดียวนะคะ เท่านั้นจดแค่ครั้งเดียวนะคะ ย้ำครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เขียนให้ครบไม่ทานผักไม่ทานกระเทียมไม่ทานอะไรเขียนให้ครบ เสร็จแล้วนะคะ เสียบตรงหน้าเคาน์เตอร์ป้าค่ะ ลึกๆ เสียบลึกๆเท่านั้นนะคะ หลังจากทานอีกอย่างหนึ่งเลย ห้ามใส่หูฟังนะคะ รอฟังเสียงตัวเองค่ะว่าเรียกชื่อเราหรือยัง เมื่อถึงชื่อเรารีบไปรายงานตัวกับคุณป้าแล้วก็ไปจ่ายตังค์รอรับอาหารเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ทานแบบมีความสุข enjoy ค่ะ อืม หิวไง ยังไงฝาก Chiang Rai NaYoo ด้วยนะคะ คิดถึงที่อยู่อาศัย คิดถึงเชียงราย ใครอยากหาข้อมูลเชียงราย คิดถึง Chiang Rai NaYoo ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนเลยนะคะ ไม่กลัวจริงๆค่ะ ไม่กลัวค่ะ